เมื่อถึงวันเวลาฟ้าก็เปลี่ยน การเกษียณเวียนมาน่าใจหาย ต้องอำลาจากกันแสนอาลัย แต่สายใยความผูกพันยังมั่นคง นายสุรศิลป์หาอาสา ตำแหน่งรองผู้อำนวยการ โรงเรียนบ้านโนนยาง เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ด พื้นเพเดิมเป็นคนจังหวัดร้อยเอ็ด สมรสกับนางวิราพรหาอาสา คติประจำใจ ทำดีที่สุด
เมื่อถึงวันนี้ วันที่ต้องลาจากไป เป็นวันสุดท้ายในการทำงานของครู จากนี้ต่อไป คงมีโอกาสแค่ดู ลูกศิษย์ก้าวไกลไปสู่
นายบัญชาศรีตาแสง ตำแหน่งครู
อาชีพที่ตน
วิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ
ใฝ่ฝัน
โรงเรียนบ้านหัวงัวอุสุภราชวิทยาคาร
เรือจ้างลำแกร่ง มีแรงส่งได้เท่านี
เกิดเมื่อวันที่สิบแปด พฤษภาคม ปีพุทธศัก้ราช สองพันห้าร้อยเจ็ด
เวลาที่ม
พื้นเพเดิมเป็นคนจังหวัดยโสธร
ี หมดลง วันนี้เท่านั้น
สมรสกับนางสุนทราศรีตาแสง
พายเรือสุดแรง
คติประจำใจ ทำวันนี้ให้ดีที่สุด
เพื่อส่งลูกศิษย์สู่ฝัน ความรู้มอบให้ไม่หวั่น ไม่หวั่นเลยสักครา จับชอกปากกา เขียนคำว่าลาก่อน จบแล้วละคร ถึงตอนครูนั้นต้องลา
นางเครือวัน โมนะตระกูล
โรงเรียนที่
ตำแหน่งครู
รัก
วิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ
ศิษย์รักรักดังดวงตา
โรงเรียนบ้านหัวงัวอุสุภราชวิทยาคาร
ใจหายเมื่อได้ยินว่า
เกิดเมื่อวันที่ สิบสอง
ถึงคราจำต้อง
พฤศจิกายน ปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหก
จากจร
พื้นเพเดิมเป็นคนจังห้วัดอำนาจเจริญ
แต่นี ต่อไป
สมรสกับนายอิสระ
เหลือไว้เพียงคุณความดี
โมนะตระกูล คติประจำใจ
เรือจ้างลำนี
ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่น
้ คงต้องจอดพักก่อน วันเกษียณครู คนนี้ที่เคยพร่ำสอน ฝากเพลงนี้เป็นบทกลอน แทนใจครูไทยทุกคน
นางไพรินทร์ศรีมันตะ ตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนชุมชนบ้านกำแมด เกิดเมื่อวันที่ หก กรกฎาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ด พื้นเพเดิมเป็นคนจังหวัดเชียงใหม่ สมรสกับนายธราศรีมันตะ คติประจำใจ พึ่งคนอื่น พึ่งได้แค่ชั่วคราว ถ้าอยากพึ่งยาวๆ ต้องพึ่งตัวเราเอง
จับชอกปากกาเขียนคำว่าลาก่อน จบแล้วละครถึงตอนครูนั้น
นางวัฒนาดังชัยภูมิ
ต้องลา
ตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ
โรงเรียนที่
โรงเรียนบ้านหนองตาไก้
รัก ศิษย์รักรักดังดวงตา
เกิดเมื่อวันที่ยี่สิบสามมกราคม ปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยเจ็ด
ใจหายเมื่อได้ยินว่า ถึงคราจำต้อง
พื้นเพเดิมเป็นคนจังหวัดยโสธร
จากจร
สมรสกับนายแสนดังชัยภูมิ
แต่นี้ต่อไป
คติประจำใจ
เหลือไว้เพียงคุณความดี
ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน
เรือจ้างลำนี้คงต้องจอดพักก่อน วันเกษียณครูคนนี้ที่เคยพร่ำสอนฝากเพลงนี้เป็นบทกลอนแทนใจครูไทยทุกคน วันเกษียณครู
นางสาวชรินาวันอ่อน ตำแหน่งพนักงานราชการ
คนนี้ที่เคยพร่ำสอน
โรงเรียนชุมชนบ้านโนนเปื่อยมหาพิมพ์สงเคราะห์
ฝากเพลงนี้เป็น
เกิดเมื่อวันที่สามสิบเอ็ด
บท กลอน
ธันวาคม ปีพุทธศักราช
แทนใจ
สองพันห้าร้อยหก
ครูไท ยทุกค
คติประจำใจ
น
อดีตไม่สำคัญ ปัจจุบันสำคัญที่สุด